แม่ไอซ์ปรีชญารับแล้วสั่งซื้อไซยาไนด์พร้อมแจ้งสาเหตุ นำหลักฐานเข้าพบตำรวจ จากกรณีที่มีการขยายผลคดีแอมไซยาไนด์พบว่ามีดารานางเอกหนังร้อยล้านสั่งซื้อไซยาไนด์จากแหล่งเดียวกันทำให้หลายคนต่างคาดเดาไปต่างๆนานาว่านางเอกสาวคนดังกล่าวเป็นใคร ล่าสุดเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้มีการโพสต์ข้อความเปิดเผยว่าแม่ไอซ์ปรีชญาแจ้งไอซ์สั่งซื้อไซยาไนด์มาจริงหวังไล่งูตัวเงินตัวทองเข้าบ้านของมาส่งแต่ยังไม่ได้เปิดใช้ โดยนางบังออนพงธนานิกรแม่ของไอซ์ปรีชญาได้ยอมรับว่าไอซ์สั่งซื้อไซยาไนด์มาจริงเมื่อวันที่ 25 เมษายนและได้รับของวันที่ 27 เมษายนสาเหตุที่ซื้อมาเนื่องจากที่บ้านเป็นบ้านหลังมุมมีปัญหาดินทรุดมีสัตว์เลื้อยคลานทั้งงูเห่างูเหลือมตัวเงินตัวทองตะขาบเข้ามาในบ้านมาทำร้ายสัตว์เลี้ยงทำลายทรัพย์สินซึ่งได้พยายามหาวิธีแก้ปัญหาหลายอย่างรวมทั้งหาอะไรมาโรยมาไล่แต่ก็ไม่สำเร็จ จนไปค้นเจอว่าไซยาไนด์สามารถไล่ได้ตอนแรกไม่รู้ว่าจะสั่งจากไหนเพราะเป็นยาอันตรายแต่สุดท้ายก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เพื่อเอามาแก้ปัญหาป้องกันสัตว์มีพิษเข้ามาในบ้านจริงๆโดยได้จ่ายเงินไป 3,000 กว่าบาทแต่ยังไม่ได้แกะของแต่อย่างใดจนล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงว่าตำรวจจะเรียกดาราที่ซื้อไซยาไนด์มาสอบสวนจึงเกรงว่าคนจะเข้าใจผิดประเด็นไปจึงได้นำหลักฐานทั้งหมดทั้งการสั่งซื้อตัวยาทั้งหมดที่ยังไม่ได้แกะไปส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.บางเขนยืนยันไม่เคยสั่งซื้อมาก่อนและทราบว่าทางตำรวจจะเรียกตัวเข้าไปในวันจันทร์แต่เนื่องจากไอรักษาตัวจากโควิดอาจจะมีการเลื่อนออกไปแต่ก็พร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ค่ะ